สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาอัปเดตน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงต่อจาก EP 18 กันนะคะ นี่นะคะ ขวดที่ 9 คราวที่แล้วที่สีออกขุ่นๆเนาะเป็นสีแดงชมพูแล้วนะคะ สแอลทิ้งไว้หลายวันนะคะ ไม่ค่อยได้มาดูอีกทีก็เป็นสีแดงแล้วเนาะ แล้วก็ 3 ขวดแรกที่ตอนแรกที่เป็นสีขาวขุ่นๆคล้ายๆอย่างนี้เนาะ คือซ้อแอลเอาน้ำจุลินทรีย์สีเขียวขวดเล็กนะคะ มาเติม เพราะว่ารอนานแล้วเขาไม่เป็นสักทีเนาะก็เลยเอาจุลินทรีย์สีเขียวที่ มีคนรู้จักให้มาเนาะ แล้วก็มาเติมให้เขากะว่าเผื่อจะได้สีเขียวไปไปมามา แพ้สีแดงค่ะ กลายเป็นสีแดงเฉยเลยนะคะ อันนี้สีมันจะออกสีออกน้ำตาลเนาะน้ำตาลเดี๋ยวเขาก็จะกลายเป็นสีแดงนะคะ เหมือนขวดสุดท้ายนะ แต่ขวดกลางนี้ยังไม่เปลี่ยนนะ อันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนสีเมื่อวานนะคะ ส่วนนี้สองวันก่อนเนาะเปลี่ยน ตอนนี้ก็อายุ เขาก็ประมาณ1 เดือน 10 วันนะคะ1 เดือน 10 วัน สีสวย โอเคค่ะ ส่วนขวดนี้เมื่อกี้ซาแอลเขาเขย่าเขานะคะ ก็เลยสีออกขุ่นๆเนาะ ตอนแรกก็ถ้าไม่เขย่าข้างบนก็จะสีออกแดงชมพูนะคะ แล้วก็ด้านล่างเป็นสีเขียวเนาะ จุลินทรีย์สีเขียวเขานอนอยู่ข้างล่าง พอเขย่าก็เลยสีมันผสมกันก็เลยออกขุ่นๆแบบนี้เนาะ แล้วก็ขวดเล็กนี้นะคะ ซอแอล กรอกน้ำประปาเข้าไปแล้วก็ เติมอาหารเข้าไปครึ่งช้อน และใส่ น้ำจุลินทรีย์สีเขียวเข้าไป ประมาณช้อน2ช้อนเนี่ยค่ะ ไปไปมามาก็กลายเป็นสีแดงเฉยเลยค่ะ อันนี้ แค่ประมาณอาทิตย์ ประมาณ10 วันนะคะ ประมาณ10 วันไม่เกินนี้นะคะ เปลี่ยนสีไวมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาได้จุลินทรีย์สีเขียวไป ก็แปลกดีเป็นไวมากเลยอะ เป็นไวกว่า ผสม สีแดงเนาะ ส่วนฝั่งนี้ก็ทำชุดเดียวกันนี้นะคะ แต่ว่าผสมหัวเชื้อ สีเขาก็สวยค่ะ สีแดงสวย สีจะเข้มกว่าฝั่งนี้เนาะ เพราะว่าผสมหัวเชื้อ ส่วน2ขวดนี้ สีไม่เป็นดั่งใจหวัง แล้วก็ขวดนี้ไม่ค่อยติดนะคะ สีก็เลยจืดๆ จางๆ จืดๆ ทั้งที่ผสมหัวเชื้อนะ ส่วนขวดเนี้ย ซ้อแอลใส่ หัวเชื้อ2ช้อน สีเขาก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะก็แปลกดีอะ ใส่2ช้อน ส่วนขวดนี้ใส่ช้อนเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ คือเราอยากลองดูค่ะว่าถ้าใส่2ช้อนน่ะสีเขาจะเข้มสวยไหมอะไรเงี้ยที่ไหนได้ใส่2ช้อนเนี่ย สีเป็นแบบนั้นแต่อาหารให้เท่ากันนะ อันนี้ใส่หัวเชื้อสีแดงแค่ช้อนเดียว สีออกมาสวยค่ะอาจจะเป็นเพราะจุลินทรีย์ที่อยู่ในน้ำเนาะ ว่ามีมากมีน้อยอะไรแบบนี้ค่ะก็เลยเป็นแบบนี้เนาะ เดือนกว่าสวย ส่วนนี้ก็รอดูอีกไม่กี่วันก็คงจะสีประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะอย่าลืม กดไลค์กดติดตามกด Subscribe หรือว่ากดแชร์ให้ซ้อแอลเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขวดเล็กน่ารักสีสวย แดงไว โอเคค่ะสวัสดีค่ะ